สวัสดีเพื่อนๆชาวในร็อกคลาส4ทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับต่างจากช่อง TKGaming กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่กับไกด์คาร์ดินัลกันอีกแล้วนะครับผมแต่ก็จะเป็นไกด์คาร์ดินัลสายเวทนะครับนั่นก็คือสาย Arbitrium นั่นเองนะครับผมก็เป็นสกิลคลาส4นะครับผมซึ่งก็มีพลังโจมตีที่สูงมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำไกด์รีวิวตัวสกิลนี้กันนะครับว่าทำของยังไงเล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะใครที่เข้ามาดูกันแล้วก็ช่วยกันฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะโอเค เพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไป let's go <coughs> อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาพูดถึงตัว Mechanic Skill ก่อนนะครับว่าสกิลมันทำงานอะไรยังไงในบัตรการบ้านนะครับผมนะตัวสกิล Arbitrium เนี่ยก็เป็นตัวสกิลของคลาส4นะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 10,000% นะครับแต่มันจะออกทั้งหมด 2 ครั้งนะครับผมซึ่งถ้าคำนวณแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็คือเป็นตัวคูณสกิลที่เยอะมากถ้าเทียบกับอโดรามัสก็คือแรงกว่าเดิม 10 เท่านะครับผมนะส่วนเงื่อนไขในการเล่นสกิลนี้มีอะไรบ้างครับก็คือจะมีตามนี้เลยนะครับก็จะมีค่า fix cast ที่เราต้องแก้นะครับ 1.5 วินาที VCT 4 วินาทีซึ่งนี้ทำ VCT 100 ก็แก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็มี cooldown ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ตอนนี้คือ 1.5 วินาทีนะครับแล้วก็มี delay อยู่ที่ 0.5 นะครับอ่ะซึ่ง <coughs> นะครับสกิลมาจะได้ประมาณนี้นะครับผมก็เวลายิงออกมาก็ยิงออกมาเป็น เดี๋ยวนี้ครับเด้งออกมา2ฮิตแบบนี้ นะครับผม ยิงหนึ่งที่ออกเด้ง2ครั้งครั้งแรกจะเป็น damage เป้าเดียว damage ที่2เนี่ยจะกระจายไปรอบตัว 9x9 ช่องนะครับก็เป็นสกิลที่จะใช้ในการทั้งในการล่าบอสและเคลียร์มอนในทีเดียวกันนะเป็น 2 in 1 ไปเลยนะครับผมเป็นสกิลที่ค่อนข้างจะ เก่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าโกงมากเลยนะครับผมแต่ก็ติดที่ว่า cooldown มันนานอะเนาะนะครับผมงั้น เวลาเล่นนะครับ <coughs> เราจึงต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเจ้าโล่ตัวนี้นะครับผม โล่ Pactum Celestilis LT นะครับผมชื่ออ่านยาวมากเลยนะครับผมซึ่งเขาก็มีเอฟเฟกต์ลดไล่ให้มีลด damage ให้นะครับผม APD ให้นะครับแล้วก็ที่บวก9ครับสำคัญมากครับก็คือลด cooldown สกิลให้1วินาทีนั่นเองนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัวสกิลนี้ครับผมถ้าเรามีโล่ตัวนี้ที่ทำ LT มาแล้วนะครับคือต้องไป reform ก่อนนะครับเป็น LT เนี่ย cooldown เขาจะลดลงเหลือแค่ 0.5 ใช่ไหมครับอ่ะพอเหลือ 0.5 ก็จริงก็คือเล่นได้แล้วนะผมความรัวก็เท่าอโดรามัสทั่วไปเลยนะครับผมถ้าโบเสียขึ้นมาก็ได้ delay อีก 10% นะ MTK 20% ซึ่งถามว่าจะเป็นมากไหมในตอนนี้ก็ยังไม่ได้จะเป็นมากเท่าไหร่ในส่วนของลด delay นะครับแต่ได้ MTK 20% ถือว่าแรงอยู่ใช้ได้เลยนะครับผม เวลาเล่นก็คือ มีโล่กับไม่โล่มันจะต่างกันนะครับอ่ะ เวลามี นะครับติด cooldown จะนานมากเลยเวลายิงเนี่ยช้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีโล่เนี่ยนะครับใส่เข้าไปปุ๊บเรายิงได้รัวเลยนะผมนี่นะโอ้ ผมไม่อาจจะ ทำอะไรมา100%เลยมีหลอดนิดหน่อยนะครับแต่ก็ มาปุ๊บก็ไล่หลอดได้พอดีนะครับผม นะครับหลักการเล่นสกิลนี้คือเราจะต้องมีโล่ก่อนนะครับผม นะเป็นอันดับแรกนะจ๊ะ นะครับ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ตามงบนะครับผม ทีนี้ก็ส่วนเอาเรื่อง status กับสกิลก่อนดีกว่าเนาะอันนี้คือเงื่อนไขเบื้องต้นในการเล่นสกิลนะครับส่วน status กับสกิลจะเป็นยังไงบ้างก็เอาเรื่องของ status ก่อน status นี่ก็จริงๆก็แล้วแต่ตามใจฉันนะครับผมอยู่ที่ว่าเราใส่อะไรเนาะอย่างผมใส่ EK LT เงี้ย หลักๆก็คือ stat จะขอประมาณสัก108 108อะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่นะครับผม แต่จริงๆผมอยากไปลด AG ลงไปลง DEX เพิ่มนะเพราะว่าเหมือนจะทำลดไล่ไม่ค่อยเต็ม 100% นะครับผมทำ stat เท่าไหร่30เนาะนะครับส่วน stat class 4เนี่ยเราจะมาลงที่ spell กับ con นะครับผม spell 100 con ก็59ถ้าอัพจนเรื่อง250ได้ก็จะเป็น con 97นะครับผมใส่ไว้จะประมาณนี้กันนะครับผม ในส่วนของสกิลจริงๆก็แทบจะบอกว่าไม่ต่างกับของเดิมเท่าไหร่นะครับผมมันจะเป็นที่ตรงคลาส4นะก็คือถ้าจะเล่นเป็นสายอาโดมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผมนะลองไปดูคลิปสกายสายอาโดได้ผมทำไว้แหละนะครับแต่ถ้าดูตอนนี้เลยก็เบื้องต้นก็ตามนี้ครับคลาส1นะไม่ต้องพูดเลยมากเนาะเหมือนกันเป๊ะนะครับคลาส2ก็หลักๆก็มีบาซิลิก้าแอสซัมติโอ นะเซฟตี้วอลเอาไว้สู้บอสเมดิเทชันไม่นับ1ไปทางผ่านไปเอาอโดนะครับผม ส่วนสกิลคลาส3นะครับทางผ่านหลักๆคือจูเด็ก10อโด5นะครับแต่เราตอนเราเก็บเวลคลาส3เนี่ยเราใช้โดโรมัสเก็บเวลเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นจูเด็ก10อโดโรมัส10นะครับผมส่วนไอพวก A B ฮิลหมู่ A ฮิลหมู่ B หมู่ A หมู่อะไรพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งไฮฮิล3พวกนี้ก็เป็นทางผ่านไปสกิล buff class 4อยู่แล้วนะเพราะงั้นเราได้ครบหมดแล้วนะที่เหลือก็ตามใจฉันแล้ว นะครับผมรีโนเด้งเลือดนี่รู้กันอยู่แล้วโอราทิโอเอาไว้ กด debuff ใส่มอนให้เขาแพ้แสงเยอะขึ้นจะได้ตีแรงขึ้นครับ เรามีสกิล debuff นะไม่ใช่ไม่มีนะครับ แล้วก็สกิลป๊อกแป๊กอะไรอย่างเงี้ยครับป๊อกแป๊กเอาไว้แก้เรื่องเลือด แก้เรื่องเลือดเลือดเยอะขึ้นอันนี้ก็แก้ฐานะนะครับพวกแบบ howling อะไรนี่แก้ฐานะได้นะครับแล้วก็ไปอัพ clearance ก็ได้ครับไงพอยก็พอแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเจาะเกาะเราทำไม่ได้ก็มาอัพเจาะเกาะได้นะครับอาจจะเอา clearance ออกแล้วก็ไปอัพเจาะเกาะแทนนะครับผม ส่วนสกิลคลาส4ผมเอาประมาณนี้ครับก็คือมันใช้ทุก point ที่ได้นะครับตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด job 50ก็49 point นะครับอันดับแรกคือเราก็จะมาลงตรง Arbitrium ก่อนนะเต็ม10 Flamen เราจะไม่อัพเต็มนะครับผมเพราะมองว่า Flamen เนี่ยเราอัพเอาเป็นแค่ทางผ่านก็พอเพราะว่าใช้แค่เก็บ AP ตอนนี้ Arbitrium ยังเก็บ AP ไม่ได้นะครับเพราะงั้นเวลาเราเล่นอ่ะเราจะเล่นแบบมี Flamen นะครับเก็บ AP ไปนะครับ เก็บ AP พอ AP เต็มปุ๊บเราก็ใช้ Arbitrium ยิงบอสเอาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือถ้าเกิดเราไม่สนใจให้เก็บ AP จะยิง Arbitrium ไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับไม่ได้ปัญหาอะไรนะครับพิตามินัส10อันนี้ก็ต้อง10นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวคูณในสกิลของ Arbitrium กับ Flamen เนาะ นะครับ Flamen เอาไว้3ก็พอแล้วเป็นทางผ่านก็พอเพราะเราจะใช้ Arbitrium ยาวๆนะครับผม แล้วที่เหลือก็มาสกิล sup นะครับมากลางปีกเต็ม5เหมือนเดิมกลางปีกยังสำคัญเหมือนเดิมนะครับ บวก SK 50 หน่วยนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับโคตรแรงนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นจอเลสผมอัพเต็ม5เลยนะครับเป็นอาชีพเดียวที่มีเจาะเลสนะครับผมการกดเจาะเลสหรือไม่เจาะเลสเนี่ยทำให้เราทำ damage ต่างกันนะครับควรจะอัพเต็ม5ไว้แล้วก็เรลิกิโอจริงๆค่า spell ก็เป็นตัวคูณในสกิลเหมือนกันนะครับแต่จะว่า point มันไม่พอนะครับผมก็เลยอัพได้แค่3นะครับผมเดี๋ยวพอนะครับเขาปรับเป็นเลเวล260 job 55เราก็จะมี point ไปลงค่านี้เพิ่มก็คิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ตัวสกิลนะครับโดยประมาณนี้นะครับผม <coughs> ทีนี้มาพูดถึงของสวมใส่เบื้องต้นกันบ้างนะครับผมเอาเป็นส่วนของตัว Shadow ก่อนแล้วกันเพราะตัว Shadow มันไม่ยากเท่าไหร่เนาะนะครับผม Shadow เราก็ยังตัว Costume ก่อนแล้วกัน Costume เราใช้เป็นตัว Archbishop 1 ตลอดนะครับผมถามว่าต้องการอะไรครับต้องการ Fix Cast แต่เราแม้เราจะไม่ได้เล่น Ado ก็ตามนะครับแต่เราต้องการ Fix Cast เนาะเพราะฉะนั้นก็ใช้นี้ไปก่อนลด 0.5 นะครับผม ส่วนของ Shadow นะครับ เราสามารถเล่นคอร์สฟ้าก็ได้ถ้าใครมีคอร์สฟ้าก็ใช้คอร์สฟ้าไปครับถ้าเกิดยังไม่มีงบจะเปลี่ยน Shadow นะผมแต่ถ้ามีงบจะเปลี่ยน Shadow ปุ๊บนะครับก็ทำ Shadow ตามผมได้เลยก็คือประดับจะเป็น True Gemstone นะครับผม Stone เสื้อกับรองเท้าเราจะเป็นเสื้อ Magical กับตัวรองเท้าจูเด็กนะครับ <coughs> ซึ่งจะเป็นใน4ส่วนนี้จะเป็นในส่วนการเพิ่ม damage นะครับในส่วนของ True Gemstone เนี่ยข้อดีก็คือยกเลิก Blue Gem นะครับเอาเล่นเนียโดได้ด้วยนะครับไม่เปลืองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ เนี่ยครับ combo เวททุกขนาด 12% นะครับผมแล้วถามว่าแล้วทำไมพี่ไม่ไทยเป็น True Gem อีก 2 ชิ้นไปเลยล่ะนะครับ คือจะบอกว่าตัว Magical กับตัว Judex ครับผม damage ใกล้ๆกันเลยครับแทบจะไม่ต่างกันเลยครับนะก็เป็นการ save cost ไปนิดหน่อยนะครับผม <coughs> นะครับส่วนโล่กับมือก็เราก็จะเป็นในส่วนของตัวมืออโดล่าแล้วก็ตัวโล่อาบิชอปนะครับผมตัวอาบิชอปเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรสำคัญมากมายนะครับผมแต่หลักคือมันเป็น combo ตัวอโดล่านะครับคือเราจะได้เจาะเกราะนะครับทั้งหมด 40% แล้วก็ตามตีบวกอีกละ 10% เป็นทั้งหมด 60% นะครับผมแล้วก็ตัวมืออโดล่าเนี่ยก็มี ตัวคูณธาตุ Holy ให้อีกนะครับ 10% นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าผมใช้เพื่อเอาเจาะเกราะด้วยนะเนาะนะครับผมแต่เพื่อนบอกว่าถ้าเปลี่ยนเสื้อเท้าเป็น True Tempest ล่ะนะครับก็ได้ครับแล้วมือเพื่อนๆไปเสียเป็น Perfect Size หรือเป็นตัวSeparate Reload ก็ได้นะครับอันนั้นก็ถ้าเกิดสมมติขาด delay นะครับแต่ผมก็จะบอกว่าตอนนี้ <coughs> สำหรับสาย Arbitrium นั้นยังไม่ต้องการ delay มากครับเพราะว่า cooldown เราลดไม่ได้ถึง0นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าโล่ ตัว cooldown เนี่ยมี 1.5 วิโล่ลดให้แล้ว1วิหรือ 0.5 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเล่นทั่วไปแล้วก็ยังเล่นได้ประมาณนี้อยู่นะครับผม แต่ที่นี้ต้องแก้ fix แค่ 1.5 วิก่อนนะครับวิธีแก้ก็คือเรามีอะไรครับเรามีปีกและ นะครับ 0.5 นะครับ เราต้องการอีก1วินะครับผมเพราะงั้นง่ายที่สุดเลยก็คือจะเป็น1วินี่คือจะหาจากไหนก็ได้นะครับจะเป็นตัวหมวก Temp หรือจะเป็นหมวก Helm of Fate จริงๆผมน่าเป็น Helm of Fate ไปเลยนะเพราะว่าตัว Helm of Fate เนี่ยถ้าตีบวก <coughs> 11 เราจะได้ fix cast อีก 0.5 เลยนะครับผมมันจะดีกว่าตัวหมวก Temporal Circuit ที่ว่าเราไม่ต้องไปทำ ME5 ซึ่ง ME5 มันทำยากนะครับโอกาสติดมันยาก <coughs> อาจจะเปลืองตังค์อะไรเงี้ยบางทีการไปทำ Helm of Fate เลยมาซื้อระบบ 11 เลยก็ตอบโจทย์กว่าแล้วแถมมันเป็นหมวกสายตรงของตัวสกิล Arbitrium ด้วยนะครับผมก็แนะนำว่าไปซื้อ Helm of Fate มาก็ได้อันละ500 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ไป <coughs> นี่ได้เป็น 0.5 แล้วแล้วก็รองเท้าอะไรก็ได้ 0.5 ครับ หรือเพื่อนจะตี Helm of Fate แค่บวก 9 แล้วก็ไปหา รองเท้าลด Fix Cast อีก 0.8 ก็ได้นะครับ อย่างเช่นรองเท้า 17.2 ซึ่งเขาน่าจะมีให้ทำกันใน กิจกรรมเก็บเลเวลอะไรพวกนี้นะครับผม <coughs> ก็ใส่ off Fix Cast เข้าไปเป็น 0.8 ก็ได้ 1 วิเหมือนกันนะครับ ถ้ารู้สึกว่าตี11มันรู้สึกว่ามันยากไปหน่อยนะครับ แต่ผมถ้าทำ Fix Cast 1.5 สำหรับผมนะ ก็คือผมมีรองเท้า Destroyer เนาะลดอีก 0.5 นะครับ หมวกบวก11ได้อีก 0.5 ก็จะเป็น 1 วิพอดี <coughs> นะครับผม 1 วิรวมกับปีกก็เป็น 1.5 พอดี Fix Cast เหลือ0แล้วนะครับ ก็ยิงได้โอเคแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นของสวมใส่ทั่วไปแล้ว แต่ถ้าเกิดถามว่าเซตไหนดีที่สุดก็ผมคงบอกแนะนำว่าคงเป็นเซตนี้แหละนะครับ ก็คือหมวกเฮลเฟกกับตัวคาถาวิวัฒน์นะครับผม วิธีเพื่อนๆจะเกรดหรือไม่เกรดก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว combo เนี่ยมันอยู่ที่ว่าถ้าเราตีบวกวิวัฒน์ ทุกๆ3ตีบวก จะได้ตัวคูณ skill อโด 5% ตัวคูณ Arbitrium 7% นะครับ <coughs> ถ้าเกิดเราเกรด C จะได้อีก 15% คือถ้าเรื่องเกรดเนี่ยคือแล้วแต่งบเนาะ คือถ้าเกิดใครแบบเกรดมันแพงไปไม่ไหวครับ ก็จะไม่เกรดก็ได้นะครับผม แต่อย่างน้อยคาถาวิวัฒน์ถ้าจะเกรดอย่างน้อยควรเกรดสักตัวเกรด D นะครับผม เพราะเกรด D ได้ตัวคูณทุกท่าอีก 15% เนี่ย สุดตูทุกท่านะครับ ไม่ใช่เวททุกท่านะครับ มันจะเป็นตัวคูณเพิ่มเติมมันจะแรงกว่านี้เยอะเลยนะครับผม <coughs> แนะนำว่าอย่างน้อยสักเกรด D ก็ยังดี แต่ถ้าเอาแบบเก่งเลยนะครับผมว่าเกรด C แจ๋วเลยครับ แต่ใครอยากสุดจะเกรด A ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน เดี๋ยวผมลองดูแล้ว เกรด A ยังไม่ค่อยคุ้มค่าเงินเท่าไหร่นะครับผม <coughs> ส่วนเอฟเฟกต์หลักๆของมันคือจะเป็นอโดรามัสนะครับ จริงๆถามว่าสายนี้เล่นอโดรามัสได้อยู่ไหมคำตอบคือก็ยังเล่นได้นะครับผม damage อโดรามัสก็ไม่ได้แย่ครับ แต่แค่ว่ามันจะติด cooldown นานเนาะ เพราะว่าเรามาเล่นกับเซตเทมแล้ว แต่ก็ถามว่ายิงอโดได้ไหมยิงได้อยู่ครับ เอาไว้ยิงแก้ขัดไว้เคลียร์มอนที่มัน ติดธาตุ <coughs> แสงนะครับ อ้อสิ่งสำคัญอย่างนี้ผมลืมพูดไปเนาะ ก็คือตัวสกิล Arbitrium เนี่ย มันจะเป็นธาตุแสงตลอดไปนะครับผม เพราะงั้นมันจะไม่สามารถเปลี่ยนธาตุเป็น neutral ได้เหมือนอโดรามัสนะครับ เพราะงั้นความยืดหยุ่นที่ใช้ก็ยังน้อยอยู่ เพราะงั้นจริงๆแล้วสกิลนี้เล่นควบคู่ยังคงต้องเล่นควบคู่กับอโดรามัสอยู่นะครับ โดยการอโดรามัสไปเคลียร์มอนธาตุแสงนั่นเองนะครับ <coughs> ส่วนถ้ามอนไม่ใช่ธาตุแสงก็สบายครับ Arbitrium เก็บเรียบนะครับผม ที่เหลือก็ของตาม <coughs> ที่เพื่อนจะใส่แหละนะครับผม ตาม patch ทั่วไปนะครับ คือถ้าเอาดีสุดที่ผมใส่ก็จริงๆก็เป็นมัฟเอ็กโซนะ แต่คือมันแพงเกินไปนะครับ ก็ผมก็ใช้เป็นไวท์ไนท์นะครับ มัฟตัวมัฟใช้ไวท์ไนท์นะครับ เอาไปลด delay เพราะว่าตอนนั้นเล่นอโดอยู่นะครับ <coughs> มาไว้ก็ยังดีสุดในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะไม่ได้ combo ก็ตาม นะครับผม ส่วนปลาก็ดีสุดตอนนี้ก็คงไม่พ้นปากกระดาษนะครับผม แต่ถ้าปากกระดาษไม่ไหวก็จะปานาฬิกาก็ได้ หรือจะไปม็อบสคาบก็ได้อ่ะไม่ผิดนะครับผม <coughs> มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลย แต่ถ้าเอาดีสุดปากกระดาษนะครับ ส่วนหูดีสุดก็คงหนีไม่พ้นนะครับ ตัว อีกาถามว่าอีกาดีกว่าเหรอครับ เอหู Abyss น่าจะแรงกว่าไหมนะครับ คือที่ผมชอบอีกาเพราะว่าอีกา LT เนี่ยนะครับผม <coughs> อย่างแรกเลยคือมันมีได้ status หลาย ๆ อย่างนอกจาก damage ครับ ถ้าเป็นหัว Abyss เนี่ยมันจะมีแต่ damage อย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งบางทีเราอยากได้ <coughs> คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพิ่มเติมนะครับผม อย่าง AGI เนี่ยเราได้ค่า flee เพิ่มอะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากครับ แต่อย่างเงี้ยค่า VIT เงี้ยเราได้ APD เพิ่มได้เลือดเพิ่มใช่ไหมครับเราก็จะทำ APD ได้ง่ายขึ้นเลือดเยอะขึ้น INT ก็ได้ MATK เปอร์เซ็นต์ <coughs> นะครับ DEX เราก็ได้ delay นะครับ ส่วนค่า luck เราก็ได้ damage ใช่ไหมครับอ่ะเพราะงั้นรู้สึกว่าเออมีทั้ง damage ด้วยมีลด delay ให้ด้วยมีเลือดให้ด้วย APD ให้ด้วยเงี้ยคือมันให้ stat มูลค่าค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับผมเลยคิดว่าเออแล้วราคามันก็ไม่ได้แพง <coughs> มันก็แพงน้อยกว่าหัว Abyss เยอะหัว Abyss นี่หลายหมื่นนะครับอ่ะ ผมเลยคิดว่าอ่ะอีแก LT ก็เป็นอะไรที่ the best อยู่นะครับผม แต่เพื่อนบอกว่าผมเอา damage แต่อัพหัว Abyss ไม่ได้ไหมจะเป็น floating ball ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวผมก็มีอยู่ floating ball ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ก็อย่าลืมไปอัพ status DEX 125 ด้วยนะ <coughs> นะครับผมนี่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ใน starter pack นะครับ จะซื้อมาใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะตีบอสแรงมากๆเลยนะผม MTK ให้เยอะมาก ตีบอสแรงโคตรนะครับ ก็ใส่นี้ได้ แต่อย่าลืมไปอัพ DEX 125 ด้วยนะ ก็ขอ DEX 125 นะครับผม หรือจะ Wishing Tree อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ มันก็มีเรื่องหลากหลาย แต่ถ้าดีสุดผมมองว่า หัว Abyss แรงสุด แต่ว่าไม่ได้แต่ความแรงเนาะ ถ้าเอาแบบเล่นง่ายทั่วไปได้ stat หลากหลาย ผมว่า <coughs> อีกา LT ตอบโจทย์มากกว่านะครับ ผมก็ใส่เอามีกา LT ไป นะครับ ส่วนเสื้อก็จะเป็นเสื้อ 17.2 หรือจะเป็นเสื้อ Grey Wolf ได้หมดเลยครับ ตามงบเลยนะครับผม แต่ส่วนตัวผมมีตัวเสื้อ BP นะครับ ผมมีเสื้อ BP ก็ใช้เสื้อ BP เอา อันนี้เอาไปใส่ไว้หมดแล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเสื้อ Battle Pass แน่นอนว่าใครจะมามีใช่ไหมมาเล่นไม่ทันใช่ไหมครับ ก็ผมว่าเสื้อ 10.2 ก็ไม่เลวนะครับ <coughs> ใช้ไปเถอะนะครับ ผมก็มีอยู่เนี่ยใส่การ์ดเมเยอร์เนี่ยทั่วไปนะครับ ในตัวคูณทุกท่าเข้าไปแล้วก็เนี่ยอ๋อเป็น Magic Power 2 เม็ดShadow Spell เม็ดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> อันนี้ก็ได้ MTK เนาะแล้วก็ได้ตัวคูณทุกธาตุนะครับผมก็ใส่การ์ดเมเยอร์เข้าไปก็ใส่ได้ครับได้ทั้งคู่นะครับ ส่วนนี้ผมใส่เป็นซีนาแม่มาแล้วจริงๆ ผมว่าไม่ค่อย work ที่จะใส่แล้วนะครับ เพราะว่าหลังๆมอน undead อะไรพวกนี้มันเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับมอน Shadow พอมีอยู่บ้างแต่ว่า undead ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ <coughs> แนะนำก็อาจจะไปใส่พวกแอมดาเรสแทนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่แนะนำก็ผมแนะนำว่าถ้าทำไหนถ้าเกิดทำเสื้อดีๆสักตัวหนึ่งก็ใส่ตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ 10.2 ก็ได้ หรือถ้าแบบว่าอ่ะเอา basic เลยนะเสื้อ 10.1 ครับ <laughs> ง่ายสุดก็ 10.1 ครับ ถูกดี ถ้าอยากจะเล่นแบบยังผมหมดงบกับการทำชุดพวกนี้แล้วครับ ไม่พอนะครับนะ10.1 ก็ได้ครับ ก็มีเจมเขา2เม็ด delay เม็ดหนึ่งเนาะการ์ดก็เนี่ยแอมเดเล็กก็ได้ครับแอมเดเล็กก็ MK 15%ก็แรงอยู่นะครับผมอ่ะ แล้วแต่ก็ตามงบนะครับ <coughs> มาผมบอกว่าไว้ไหนเนาะถ้าไม่ไหวก็ไทซีก็ได้อ่ะไทซีผมก็มีใช้ไทซีก็ได้นะครับ อย่างที่บอกครับพอเรา สมมติถ้าเราไม่ได้มีประดับ combo อะไรพวกนี้เนาะ cooldown กับ delay มันจะเท่ากันนะครับเพราะงั้นเรื่อง delay ไม่ต้อง <coughs> ไปคำนึงเลยครับเราใส่อะไรก็ได้เป็น damage ก็พออาจจะใส่เป็นไทซีก็ได้อ่ะโอเคไทซีก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็เล่นกับบากโดนก็ได้ AP เพิ่มด้วยไหมแล้วก็เล่นกับตัวเสื้อ 10.2 ได้ตีทุกเผาเพิ่มก็แรงพอกับปากนาฬิกาเลยนะครับ ผมมองว่าไอเซตนี้ก็ยังเป็นเซต basic พื้นฐานที่ดีมากๆครับตัวไทซีปากโดน เสื้อ 10.2 ก็ยังเป็น combo ที่ the best อยู่นะครับผม <coughs> ค่อนข้างที่ใช้ได้สำหรับงบกลางๆแบบว่าหมดแล้วแค่นี้นะครับผม จริงๆมาประมาณนี้ก็เล่นได้แล้วนะเดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดูก็ได้ ยิงให้ดูสักเล็กน้อยไป นะครับผม โอเคยิงตึ๊บตึ๊บโอ้บัฟสักหน่อยแล้วกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บ <coughs> ผมไม่ทำลดไล่ 100% นะมันจะมีหลอดนิดหน่อยนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าผมก็ไม่ได้ใส่ประดับตัวลูโมล่านะครับผมก็เล่นได้เห็นไหม เนี่ยครับยิง2ครั้งต่อวิก็ยิงรัวอยู่นะไม่ใช่ไม่รัวนะยิงรัวมากเลยนะ damage ถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนประดับก็คงหนีไม่พ้นตัวประดับลูโมล่าที่เป็นประดับ combo ของเขาเนาะน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมแต่ถ้าไม่มีงบยังไม่งบก็จะใส่เป็นประดับ 10.2 ก็ได้จะใส่ถุงมือ4ปีก่อนก็ได้นะครับผมถุงมือ4ปีผมมีโผล่ว่ะแป๊บหนึ่ง <coughs> ถุงมือ4ปี มีปะนะอ๋ออาจจะไม่มีโอเค <coughs> ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเกิดเราอันนี้ยังไม่ไหวรู้สึกแพงไปนะครับผมอะไรงี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไปใช้อย่างอื่นก่อนได้นะครับ เราก็ใช้เป็น ตัวประดับอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นประดับ 4.1 อะไรเงี้ยครับก็ได้ครับการที่ใส่ก็คงหนีไม่พ้นการเฮเลสมูนะก็ใส่เฮเลสมูเข้าไปนะครับ จะใส่ 4.1 ทั้งตัวเลยก็ได้ประดับนะหรือจะใส่เป็นเซตนี้ก็ได้เนี่ยซินฟูพวกนี้ก็ใส่ได้นะครับนะยิงประดับซินฟูก็เป็นรถฟิกแคสด้วยนะมีรถล่าให้ด้วยนะครับจริงก็ดีอยู่นะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวบอกครับว่าหลักๆ <coughs> ของต้องบังคับอ่ะผมว่าตอนนี้ก็คือตัวโล่เนี่ยสำคัญที่สุด เราลงมาก็ตามเซตนะครับตอนนี้เซต Arbitrium มีเซตเดียวจริงๆคือเซตเฮมโมเฟสกับตัวคาถาวิวัฒน์นะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มีเซตนี้ใช้เซตอื่นได้ไหมได้ครับ damage ก็จะเบาลงนั่นเองนะครับผมเอาแบบว่ายังไงดีล่ะ เดี๋ยวผมมาลองเล่นเป็นเซต temp ให้ดูก็ได้อ่ะเดี๋ยวใส่เอาสมมติว่าผมใช้เป็นตัวหมวก temp มาเล่นเนี่ยครับหมวก temp แบบนี้แล้วยิงดูนะครับ อ๋อผมน่าจะหมวก temp มาผิดอันโทษทีเขาว่าทำไมติดพี่แก๊ส <laughs> sorry เอาใหม่ อันนี้ต้องหมวกไปนี้สิหมวกใส่หมวก temp เอานะครับผม หมวกนี้ off ME 3นะครับผม ฟิกแคส 0.3 นะครับก็ 1.5 วิพอดีนะครับ ก็เล่นได้เห็นไหมครับ <coughs> เนี่ยแต่ว่า damage มันก็จะเบาลงไปเยอะเนาะก็ตอนนี้ประมาณ 40M ใช่ไหมครับ damage ตอนนี้ประมาณ 40M แต่การ์ดผมไม่ตรงด้วยนะการ์ดผมเป็น RG Geffen จริงๆมันต้องเป็นไอ ไทซี่เนเฟอร์ไฮม์นะครับผม แต่ถ้าเอาสุดจัดก็จัดไปครับ อัปเกรด Archbishop นี่ ถ้าไหวนะเราลงมาก็ฮิมเมสนะครับผม <coughs> แต่ถ้าประมาณนี้ก็โอเคแล้วเนี่ยยิงได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม แต่ถ้าเป็นสมมติอันนี้คือเซต Temp เนาะ ซึ่งมันไม่ได้บวก combo อะไรนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเซต Arbitrium ที่เป็นเทมเฟสกับตัวคาถาวิวัฒน์นะครับ ก็ เนี่ยประมาณเกือบ 60M เลยนะครับผม นะครับ damage ก็จะแรงขึ้นเยอะแต่ถ้าไม่ไหวก็เซต Temp ก็ได้นะครับเซต Temp ก็ยังใช้ได้อยู่เงี้ยก็อาจจะถูกกว่าแต่ผมว่าหมวกเทมเฟสเลยก็ได้ครับช่วงนี้มีกิตตีบวกอยู่ด้วยก็ตีบวก11น่าจะไม่ยากมากมั้งนะครับเทมเฟสเอาไปช็อปบวก11แล้วก็คาถาวิวัฒน์นะครับอย่างน้อยก็เกรดสัก D ก็ได้ครับ เกรด D ก็เบาก็ damage อาจจะเบาลงไปหน่อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกรด C คือ the best เลยครับผมนะของดีมากๆจากนั้นก็จะ A จะ B จะ A ก็แล้วแต่งบแล้วนะครับแต่ผมแนะนำว่า C ก็พอละ นะครับ ผมก็ทำ C อยู่ <coughs> นะครับ ส่วนประดับที่ผมบอกก็ไทยดีก็เป็นลูโมล่าออสคาเลติสนะผมมันจะลด cooldown เพิ่มนะอีก 0.2 นะครับก็จะเหลือ 0.3 ก็ยิงได้เร็วขึ้นนะครับมี spell เพิ่มให้มี combo อะไรให้อีกนะครับ MK บวก 20% เนี่ยเกรด C MK บวก5ตัวคูณ skill แรงขึ้น 15% นะครับมาเลยในเซตที่แรงมากๆเลยครับใส่เข้าไปนี่คือแบบโหยิงโคตรแรงอ่ะผมพูดเลย <coughs> เนี่ยยิงเท่าไหร่เนี่ยโอ้ นะผมถ้าใส่ครบเซตก็ยิงพุ่งไปก็ น่าจะหลาย M แล้วเนี่ยเป็น100 ล้านเลยครับผมจากเมื่อกี้ยิงได้ประมาณ40-50 ล้านก็พุ่งเป็น100 ล้านเลยนะครับผม ก็ท้ายนี้ก็ครบเซตอย่างนี้แหละครับแต่ถ้าไม่มีก็ที่ให้ทำอย่างแรกคือน่าจะเป็นโล่ก่อนนะครับแล้วก็เป็นตัวคาถา แล้วก็หมวกนะครับประมาณนี้3ชิ้นนี้นะครับส่วนประดับจะตามมาทีหลังก็ได้เพราะว่าประดับมันแพงเนาะนี่ก็ราคาน่าจะ 8,000 มั้งครับแต่มันเดวได้เนาะอันนี้ก็ประมาณ 2,000 นะครับโดยประมาณ นะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรอันนี้มันแค่ในส่วนของความแรงนะครับผมแต่ถ้าเป็น core หลักๆคือโล่นะครับ โล่ LT นะครับ ไม่ต้องเกรดแบบผมก็ได้ครับเอาแค่ reform แล้วบวก9ก็เลยได้แล้วนะครับผมส่วนเรื่องจะเกรดจะตีบวกอะไรอันนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆครับก็ตามงบเนาะถ้างบไหวค่อยทำเพิ่มงบไม่ไหวก็หยุดไว้ก่อนนะครับผม แต่ถ้าเอา damage สุดอย่างผมตอนนี้ก็จะเป็นเซตนี้ของผมนะครับ damage สุดของผมก็รองเท้า Destroyer Boot นะอันนี้ของผมนะแต่ว่าสุดกว่านี้มีไหมมีครับผม Exotic นะครับ LT นะครับตัวละ 7-8 หมื่นนะครับผมอันนั้นก็คือสุดจัดเลยนะครับยิงกันแรงไส้แตกไปเลย นะ อันนี้ตอนนี้ผมยิงได้ประมาณ 500M แล้วนะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้ buff อะไร full buff อะไรเท่าไหร่นะครับ วันนี้แล้วก็ยิงได้ roll ประมาณนี้นะฮะ ลำแสงตกลงมาจากฟากฟ้านะครับแต่เมส2ฮิตก็เป็น skill ที่ล่าบอสก็ได้นะครับล่าบอสได้เคลียร์บอสเคลียร์มอนดีครับ 2 in 1 ไปเลยครับเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะและพาก็ซับเก่งอยู่แล้วด้วยก็คือผมมองว่าโอเคมากๆนะครับ ส่วนวิธีการเล่นในลงดันสู้บอสนะผมก็ เก็บ AP กลางปีไปก็ใช้เนี่ยฟาร์มเก็บ AP ไปแล้วก็ buff ให้เรียบร้อยอะไรอย่างงี้นะครับผม นี่ก็เดี๋ยวผมจะมาสู้กับเทียร่าแหละนะครับผม ยิงไปเลยเนี่ยปุ๊บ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  เนี่ยแป๊บเดียวเทียร่าตายแล้ว <laughs> ไง แรงไหมนะครับ skill class 4ตอนนี้ก็คือ ต้องพยายามทยอยเล่นคลาส4แล้วนะครับผม สรุปโดยรวมนะครับผมนะสำหรับ skill Arbitrium นะครับก็เป็น skill ที่นะครับ เคลมอนก็ได้ล่าบอสก็ดีด้วยนะครับผมแล้วก็มันเป็น skill class 4ที่เพิ่งมาใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวเซตที่เขาจะมาเล่นกับเขาด้วยเนี่ยมันก็ยังมีน้อยนะครับผมแต่เดี๋ยวยังไงในอนาคตเนี่ยก็จะมีอีก หลายๆเซตมาเรื่อยๆนะผมนะเพื่อนๆก็อาจจะถ้าเกิดว่าวิวัฒน์รู้สึกว่ายังไม่ไหวตอบยังไม่ตอบโจทย์ทำของแพงไปหน่อยอ่ะ ก็อาจจะยังไม่เล่นตอนนี้ก็ได้ครับแต่อย่างน้อยก็แนะนำว่าให้ซื้อโล่ตอนนี้ไว้ก่อนนะเพราะตอนนี้โล่มันมีในไข่ครับผมนะวันนี้มีไข่ใหม่มาเนาะนะครับ ก็คือเจ้าตัว ไข่โอกาเดสกอร์ซึ่งนี่มันมีโล่นี้อยู่นะผมส่วนตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 แล้วนะผมซื้อมาตอนมันมาใหม่ๆนี่ประมาณ 3-4 พันเลยนะครับตอนนี้ราคาเหลือประมาณพันต้นๆปะเกือบ 2,000 บาทเลยครับก็ลงมาเยอะแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้ครับจะเล่น Arbitrium นะครับผมส่วนวิวัฒน์จะเล่นไม่เล่นนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเอาตอนนี้เล่นตอนนี้ก็ แรกขั้นแรกก็ต้องมีโล่ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวหมวกแล้วก็ตัวคาถานะครับ หมวกเนี่ยไม่แพงเท่าไหร่นะจะ500นะ500ถึง1,000นะครับส่วนคาถาก็ ถ้าทำเองเสร็จโดยประมาณก็คิดว่าประมาณสัก 3-4 พันน่า ไม่ใช่ 3-4 พันน่าจะ 4-5 พันน่าจะเอาอยู่นะครับผมเพราะตอนนี้มันมีคอนช่วยแล้วก็มีกิจตีบวกอีกนะครับเพราะงั้นการตีบวกน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ นะครับผมประมาณนี้แล้วที่เหลือก็ใช้ของเล่นทั่วไปเล่นได้เลยนะครับผม ถ้างบเพิ่มเติมก็ค่อยมาทำแหวนมาทำแหวนสองข้างนี้แล้วกันนะผมก็ได้จะเพิ่มมาอีกเยอะนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันด้วยนะครับยังไงก็ช่วยกันฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง TKGaming ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะเป็น ทำมาออกมาเรื่อยๆกันนะครับก็คงเป็นคลิปไกด์คาร์ดินัลอีกแหละนะครับคงมีมาเพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย